สวัสดีจ้า ต้อนรับเข้าสู่เพจแนวอยากแนวกินเนาะจ้ะ มื้อนี้สิพาเฮ็ดกับข้าวแกงเห็ดแบบง่ายๆ นะจ๊ะ อันนี้ก็ล้างเห็ดแล้ว เราก็ใส่หม้อใส่น้ำเลย บ่ต้องพิธีรีตอง ใส่เครื่องลงไป ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม พริก เทลงไปเลยจ้ะ เทลงไปแล้วก็คน คน คน คนจักหน่อย ให้เครื่องมันจมในน้ำ เวลาต้มมันจะได้หอมๆ จ้ะ นั่นล่ะ คน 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 เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ดอกมีทั้งดอก มีแต่ดอกตุ่มๆ เลยมื้อนี้ ใส่น้ำปลาแดก ขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง อันนี้ละเฮ็ดให้พานัวพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ลงไป อย่าใส่หลายเด้อล่ะ มันสิเค็มเด้ ใส่พอดีกับแกงนั่นล่ะ หลังจากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้สักพักนะคะ คน คน คนจักหน่อย แล้วก็อันนี้จะปล่อยทิ้งไว้จักหน่อยเด้อบัดนี้ ปล่อยทิ้งไว้สักหน่อย แล้วเห็ดมันก็สิเริ่มเปลี่ยนสีนะ เริ่มฟดขึ้นแล้วพี่น้อง เดือดอุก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 เลยบัดนี้ เป็นน่ะกลิ่นหอม บัดนี้ใส่ใบผักติ้วเข้าไป ผักติ้วจะเฮ็ดให้เพิ่มรสส้มเด้อพี่น้อง มันสิหอมเข้ากันแท้ๆ เด้อกับแกงเห็ด บ่ว่าเห็ดหยังใส่ผักติ้วนี่แซ่บแซ่บเข้ากันคักคัก ใส่ผักติ้วเข้าไปเพื่อว่าเวลามันสุก เฮาจะได้ซิมรสชาติพอดี ความส้มของใบติ้วก็ออกพอดีแล้วพี่น้อง คน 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 บัดนี้ก็เตรียมซิมเด้อบัดนี้ เดือดได้สักพัก น้ำข้น โอ้ นัวอัวรัว เตรียมซิมเด้อพี่น้อง คนจักหน่อย สีเห็ดหายไปแล้วพี่น้อง เหลือแต่สีขาว สีมันก็ออกไปกับน้ำแกงเนาะ นี่ก็ซิม ซิม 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 นี่ซิมได้เลยพี่น้อง แซ่บ นี่ ปิดไฟนะคะ ปิดไฟ บัดนี้กะใส่ สุดท้ายซิกเนเจอร์ขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง พวกแกงลาวนี่ ต้องใส่อันนี้ ใบผักอีตู่จ้า หรือใบแมงลักหอมๆ ของเรานั่นเอง ปิดไฟแล้วค่อยใส่ก็ได้พี่น้อง บ่เป็นหยัง ผักอันนี้ แล้วก็กดๆ ลงไปจักหน่อย นี่ กด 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 หลังจากนั้นก็เตรียมตักข้าวเลยจ้า ตักข้าวรอได้เด้อ พุ้นน่ะ น่ากินบ่จ้า นี่ละแกงแบบแป๊บเดียว แนวบ่มีเลือดมียางพี่น้อง แป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว บ่ต้องพิถีพิถันอิหยังหลาย ละแกงเห็ดบ้านๆ เฮา แนวอยากแนวกินวันนี้นะคะ แกงเห็ดระโงกไข่